สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาจะมักไก่มักไก่เอ่อลูกหนุ่มๆเพิ่นเอิ้นไก่ เค เอฟ ซี เนาะพี่น้องไก่ เค เอฟ ซี เนาะพี่น้องหนุ่มๆข่อยเพิ่นเอิ้นเวลาอันมีงานโรงเรียนเพิ่นสิให้อีแม่เฮ็ดจั่งซี้แหละไปไปแจกเด็กน้อยอยู่โรงเรียนไปให้ไปให้อันเอ่อเขาเอิ้นว่าอันอาหารนานาชาตินะจ๊ะชาตินี้ชาตินี้เฮ็ดอาหารอีหยังจั่งซี้หนุ่มๆเพิ่นมักสิบอกให้อีแม่เฮ็ดตัวนี้แหละจ้ะไก่ เค เอฟ ซี อ่าก็คือไก่ชุบแป้งทอดนั่นแหละจ้ะเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าเฮาใส่อกไก่เนาะพี่น้องใช้อกไก่เนาะเดี๋ยวเราสิแร่แร่ก็ประมาณจั่งซี้เนาะจ้ะนี่ก็คือบ่หนาแล้วก็บ่หนาบ่บางประมาณนี้จ้ะนั่นประมาณนี้เนาะแล้วก็แล่ไปจ้ะมื้อนี้ใส่อกไก่ทั้งหมดสิเอาสามหรือสิเอาสี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนว่าสิเอาสามหรือสิเอาสี่อกไก่เนาะพี่น้องเพราะว่าอีแม่บ้านสิบ่กินหลายนั่นนะเพราะว่าแม่บ้านสิสิเฮ็ดขนมจีนนะมื้อเนี้ยก็เลยว่าสิเฮ็ดให้หนุ่มๆนะพี่น้องหั่นจ้ะหั่นตามสะดวกของไผมันเลยจ้ะประมาณนี้ประมาณนิ้วนึงอะความหนาความอันนี้ประมาณนิ้วนิ้วเฮานิ้วมือเฮานี่เลยจ้ะนั่นน่ะแต่แม่บ้านสิบ่ชุบไงแม่บ้านสิบ่ชุบเอ่อแป้งแล้วเอาไปทอดแม่บ้านสิหมักเลยคือสิเอ่อคือที่แม่บ้านหมักอันน่องไก่นั่นแหละจ้ะคือกันเลยนั่นล่ะเดี๋ยวเฮาก็สิเดี๋ยวหั่นไปเรื่อยๆนะจ๊ะว่าเดี๋ยวเฮาสิเอาประมาณมันมีอยู่ทั้งหมดสี่อกไงสี่อกแต่ว่าหนุ่มๆน่ะกินหลายอีหลีเด้อจ้ะอันนี้เพิ่นมักไงเพิ่นมักจ้ะก็เลยให้หนุ่มๆอีเมก็ตามใจหนุ่มๆจริงๆอันอ่าจริงๆหนุ่มๆอยากกินแกงเขียวหวานจ้ะแต่ว่าเออยังบ่ทันได้เลิกเฮ็ดเดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดจ้ะแกงเขียวหวานไก่โอ้แกงเขียวหวานหมูเพิ่นบ่อยากกินไก่หั่นไปเด้อจ้ะประมาณนี้หั่นไปเลยไม่ไม่หนาไม่บางเอาพอดีเนาะพี่น้องเนาะลาทอดเฮาก็สิบ่อันนี้ปานใดหรือเอาตามความรู้สึกทุกคนเวลาหั่นออกมานั่นแหละสรุปก็เอาสี่ชิ้นแหละจ้ะพ่อบ้านเพิ่นก็สิห่อข้าวนำเนาะนั่นล่ะพ่อบ้านห่อข้าวด้วยจ้ะมันก็ประหยัดได้หลายพ่อบ้านเพิ่นเอากับข้าวไปกินนำอะจ้ะจริงๆซื้อข้างนอกเพิ่นก็เพิ่นเป็นคนกินน้อยแต่ว่าเพิ่นก็บ่บ่บ่ซื้อจ้ะเพิ่นถนัดที่สิห่อกับข้าวไปกินเองนะจ้ะโอเคหลังจากที่เฮาได้น่องไก่หั่นแล้วเรียบร้อยก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเบิ่งตามกันไปเดี๋ยวเฮามาเบิ่งส่วนผสมเลยจ้ะว่าเฮาอันมีภาชนะนะจ้ะมีภาชนะ แล้วก็เอาขนอจ้ะ ขนอประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเอ่อหนึ่งช้อนชาฟุ้นๆนี่แหละเต็มๆฟุ้นๆหมายถึงเต็มๆเด้อจ้ะ แล้วก็ไข่หนึ่งหนึ่งฟองตี นี่จ้ะ แล้วก็มีเครื่องตีเฮานี่ นี่จ้ะ พอตีได้แล้วก็ผงโกกิเนาะจ้ะ โกกิ ใส่ตามประเดตามความรู้สึกเฮาจ้ะ ว่าเฮาสิเอาหลายเอาน้อยกะเอาตามปริมาณไก่ที่เฮามีนำ แม่บ้านก็สิใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวเฮาไปใส่น้ำเย็นเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อไปใส่น้ำเย็นก่อนเนาะ อันนี้คือเฮาใส่น้ำเย็นแล้วเนาะจ้ะตีเพิ่นนะจ้ะ ตีเพิ่นให้เข้ากัน ถ้า บ่พอสิ่งใดก็ใส่เช่นโกกิกับน้ำเนาะจ้ะ ผงปรุงรส แม่น้ำแม่บ้านสิใส่ใส่น้ำนิดนึงจ้ะ ประมาณนี้จ้ะได้แล้ว นะ การตีก็สิประมาณนี้ ถ้าเบิ่งว่าเฮาเอา นี่จ้ะเอามืออันนี้เบิ่ง ก็สิประมาณนี้บ่เหลวแล้วก็บ่บ่ข้นเกินไปเนาะพี่น้อง เสร็จจากนั้นวิธีของแม่บ้านเนาะจ้ะ เอาไก่ลงไปแช่ไว้เลย ตามสูตรฉบับของแม่บ้านที่เคยเฮ็ด คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นหยังแม่บ้านจึงเฮ็ดจั่งซี้จ้ะเพื่อให้ เอ่อเพื่อให้อันไก่เพิ่น ได้มีโอกาสดูดซึบเอ่อดูดซับเอาแป้งเอา อ่าผงคนอร์เข้าไปเนาะนั่นล่ะดีกว่าเราเอาแบบว่าตีแป้งแล้วเราเอาไปชุบจั่งซี้นะจ๊ะอันนี้ดีกว่าเด้อ โอเคจากนั้นนะจ๊ะเสร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้ที่ได้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการทอดหลังจาก หลังจากที่เราเอาออกจากตู้เย็นที่แช่ไว้ทั้งวันนะคะพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นไว้จ้า โอเคจ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือไก่ที่เฮาหมักไว้เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เฮาสิทอดตอนนี้ตั้งน้ำมันแล้วเนาะจ้ะแล้วก็อันนี้คือแป้งกรอบเนาะพี่น้องขนมปังกรอบเนาะ โอเค มันก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะการชุบเนาะพี่น้องใส่นี่ลงไปเด้อ
ทุกคน
อเล็กจะช่วยไหมอเล็กบอกจะช่วย
Of course.
เหรอ
แม่เอาไหนแบบ
เปิดให้สุดดิ นี่ใส่แบบนี้จ้ะ
ผมกิน
ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ
ผมกินอันนี้
กินอะไรล่ะเล็กเอ้ย
อันนี้อร่อยจริงๆ เอาอันนี้
อืม
แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตอย่างนี้
แอบกินอะไรกัน
อือฮึอร่อย
แอบกินอร่อย
อือฮึผมชอบกิน
อ่าทำเฮ็ดจังสี่เนาะจ้ะนี่ให้แป้งเพิ่นเกาะจังสี่เดี๋ยวทาน้ำมันเดือดเฮาสิใส่ ค่อยเฮ็ดอันหม้อน้อยเนาะพี่น้องนั่นแหละหม้อน้อยก็ต้อง ได้ประมาณสาม สี่ ห้าชิ้น อันนี้เฮ็ดให้นุ่มๆอเล็กเรียกว่าอะไรนะนี่
เค เอฟ ซี
โอ้อเล็กเรียก เค เอฟ ซี
อือฮึ
เหมือน เค เอฟ ซี ใช่ไหม
อือฮึ
เพิ่นบอกว่ามันคือ K เค เอฟ ซี เดี๋ยวทาให้น้ำมันร้อนจ้ะเฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่ อ่าน้ำมันร้อนแล้วเนาะจ้ะ น้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่ง นี่ โอ้โหตกลงจะมาช่วยหรือจะมากินนี่
อืมเราก็สวย
นะ
อือฮึ
จ้ะลงไปเด้อ
อือฮึ
อืม อืมยังบ่ฮ้อนดีเลย ยังบ่ฮ้อนดี
น่าจะอร่อยหน่อยเอาอันนี้
ฮะ เอาไหนเออเอานั่นแหละ นี่ใส่ลงไปจ้ะ ใส่ทั้งหมดสี่ชิ้นห้าชิ้น
อืม
ใส่อีกหนึ่งชิ้น
ใส่หนึ่งชิ้น
เดี๋ยวสิให้เบิงเดี๋ยวสิให้เบิงเนาะพี่น้องเดี๋ยว ได้ปะใส่อีกหนึ่งชิ้นได้ปะ
อืม
ใส่ได้อยู่
ไม่รู้
<laughs> นี่จ้ะ ใช้ป้าย เดี๋ยวล้างมือก่อน
อือฮึ ผมอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ก็ช่วยอะไรเยอะ
ครับ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อืม
นี่พี่น้องทอดไปได้จ้าแบบนี้ ทอดไปใจเย็นๆ เดี๋ยวเฮาสิมากลับ มาพลิกเบิ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวมันสิออกหน้าตาออกมาเป็นจะไดเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนหน้าเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะ กลับเพิ่นไปจังสี่จ้ะให้เพิ่นเหลืองๆเดี๋ยวเฮาสิเอาขึ้นเนาะจ้ะเดี๋ยวก็สิทอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้เพิ่นเหลืองเฮาสิเอาขึ้นเนาะ นั่นแหละเดี๋ยวมาเบิ่งว่าประมาณใดเพราะว่าเพิ่นสุกง่ายอยู่จ้ะเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดชิ้นใหญ่เนาะตามที่เห็นเนาะพี่น้อง
ผมจะกินยี่สิบ
ละ อะไรจะกินยี่สิบโอ้
แล้วก็เอาสิบ ไปโรงเรียน
สิบไปโรงเรียนด้วย
ครับ
พี่น้องนี่ก็สุกแล้วจ้ะจ้ะสุกแล้วเหลือง เหลืองอร่ามสวยงามตักขึ้นเลย
หนึ่งให้ผม
โอ้หนึ่งให้ผมที่ไหนอเล็กรอก่อน
สองให้ผม
ชิ้นเล็กๆสวยงาม เอาไปทอดขาย กระไดเด้อพี่น้องเอาอันใหม่ลงเลยจ้ะ เอาอันใหม่ลงเลยที่เฮาอันนี้ไว้เนาะพี่น้อง สอง สี่ สี่ชิ้นอันเนี้ย โอเค กะชิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ไก่ เค เอฟ ซี ของ ของหนุ่มๆมักขนาดเลยพี่น้องอันนี้เดี๋ยวแม่บ้านก็สิทอดไปเรื่อยๆก็ตามวิธีบอกนี่แหละจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮาสิได้หลายบ่เนาะนั่นล่ะสีสันสวยงามกะสูตรแม่บ้านแบบนี้เนาะพี่น้องนั่นล่ะไปเบิ่งไปเบิ่งจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องนี่ก็คือไก่ที่เราทอดเนาะพี่น้องปริมาณประมาณปานนี้ <laughs> อเล็กบอกว่าเดี๋ยวมื้ออื่นสิห่อไปกินโรงเรียนนำว่าซั่นว่าอืม อันนี้ก็คือวิธีและสูตรง่ายๆของแม่บ้านแบบเด็กๆมักกินนะจ๊ะส่วนอันสิกินกับซอสหวานซอสอีหยังก็แล้วแต่ที่ทุกคนกินเนาะจ้ะแต่ว่าหนุ่มๆข่อยเพิ่นบ่มักกินซอสเนาะเพิ่นก็สิกินปริปริมาณนี้หมายถึงกินแบบนี้กินกับข้าวกินกับผักจังซี่นะจ๊ะนี่คืออ่าไก่ไก่อะไรนะเล็ก
เค เอฟ ซี
อ่าอเล็กบอกว่าเป็นไก่ เค เอฟ ซี ที่อีแม่ดัดแปลงเฮ็ดเองเนาะพี่น้องนั่นละนั่นก็คือสูตรง่ายๆของเราครัวคุณ Somboon Ann สุขจิต แฮชแท็กสวีเดนได้จ้าใครอยากได้สูตรก็เข้ามาทักทายกันได้ไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
โอเคสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
นี่เลยชามเริ่มนะคะ <laughs> ให้เรื่องให้เบิ่งให้จุเลยพี่น้อง <laughs> อันละ